ครับก็สวัสดีชาว FC Mobile ทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำคลิป แนะนำนักเตะที่น่าแลกนะครับ ในสัปดาห์ที่ สาม นะกิจของครบรอบ สอง ปีนั่นเองนะครับ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวมาดู แต้มที่ไม่ถึง ห้าร้อย แต้มกันก่อนเลยนะครับ หรือว่าแต้มน้อยกว่า ห้าร้อย แต้มนั่นเองนะครับ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวมาดูตัวแรกกันเลยนะครับ ตัวแรกเนี่ยผมให้ก็จะเป็นตัวของริชาร์ลิสันนะครับ ตัวนี้ สามร้อย แต้มเท่านั้นนะครับ ตัวนี้ก็ผมให้นะ เพราะว่าเท้าเขาดีนะซ้ายห้าขวาห้านะแล้วก็เรื่องความเร็วการจบสกอร์ตัวนี้ไม่ได้แย่นะครับ เรื่องของคุณสมบัติตัวนี้ไม่มีเนาะแต่ว่าเรื่องของ work rate จะเป็นสูงปานกลางนะครับตัวนี้เล่นได้นะ ใครที่หากองหน้าอยู่ที่งบไม่เยอะนะครับ ก็มาเล่นได้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวแรกนะครับ ในแต้มน้อยก็ให้นะครับ ตัวต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของเคอร์เคสนะครับ ตัวนี้กองหลังนะครับ แอล บี เนาะ ตัวนี้ความเร็วดีนะครับ ถือว่าใช้ได้เลยเป็นตัวที่ถือว่าโอเคมากๆนะ พลังแฝงเนี่ยเป็นมี nice to tackle ด้วยนะครับ work rate เป็นสูงปานกลางนะครับ stat ด้านในก็ถือว่าไม่ได้แย่เลยนะครับ ความเร็วดีแล้วก็เรื่องการเลี้ยงบอลอะไรเงี้ยควบคุมบอลถือว่าได้ดีมากๆนะครับ ตัวนี้ก็เรื่องของ stat ต่างๆ ถือว่าใช้ได้นะทุกคนก็เป็นตัวที่น่าสนใจเหมือนกันสำหรับผู้เล่นที่มีแต้มไม่ค่อยเยอะมากนะตัวนี้ สามร้อย แต้มเนาะ แอล บี นะครับเพอร์เคสนะครับ ตัวต่อมานะครับก็จะเป็นตัวนี้เลยมูโนสนะครับมูโนสหรือมูนูสอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ก็ถ้าผิดก็ขออภัยด้วยเนาะ ก็ตัวนี้ผมให้เคยเลยคือเรื่องของความเร็วนะความเร็วเขาดีมากๆนะร้อยสามสิบสองนะการตั้งรับอะไรอย่างเงี้ยถือว่าใช้ได้นะ work rate เป็นสูงๆนะตัวนี้ถือว่าดีนะพลังแฝงไม่มีนะ ตัวนี้ก็ ใครที่ขาด อาร์ บี อยู่นะครับ หรือว่ามีแต้มไม่เยอะเนี่ยก็มาเล่นได้ เพราะว่าตัวนี้ความเร็วดีมากๆนะครับ ก็แนะนำเลยนะครับ ตัวนี้ สามร้อย แต้มเท่านั้นนะทุกคน ตัวต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของ อาวาเรสนะครับ ตัวนี้ สามร้อย แต้มเช่นกัน ใครที่ขาดกองหน้าอยู่นะทุกคน ใครที่ขาดกองหน้าต้องการกองหน้าแบบพลิ้วๆมีความเร็วแล้วก็เรื่องการจบสกอร์เนี่ยถือว่าคมเลยนะตัวนี้ก็พลังงาน ห้า ดาวนะครับถ้า skill เนี่ยก็ สี่ ดาวเนาะ คุณสมบัตินะครับ ตัวนี้ ก็จะมียิงไกลยิงปั่นโค้ง work rate เป็นสูงๆนะครับค่าพลังงานนะครับ ตัวนี้ของ อาวาเรสเนี่ยดีอยู่แล้วเนาะการเลี้ยงบอลการควบคุมบอลตัวนี้ถือว่าใช้ได้จบสกอร์ดีนะครับความเร็วมีเหมือนกันนะ ประมาณนี้นะสำหรับอาวาเรสนะครับทุกคน สามร้อย แต้มเท่านั้นนะครับ ตัวต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนโตนารีนะครับโตนารีตัวนี้ ซี ดี เอ็ม ก็สามารถยืนได้เด่นคือเรื่องการส่งบอลของเขานะเพราะว่าส่งใกล้ส่งไกลเนี่ยถือว่าใช้ได้เลย หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด หนึ่งร้อยสามสิบห้า นะครับตัวนี้ก็แลกได้เนาะสามร้อย แต้มเท่านั้นนะครับตัวต่อมานะครับก็จะเป็นตัวของเวียตนะครับเวียตตัวนี้เลยนะตัวนี้ก็เล่นได้นะใครที่ขาดกลางรุกอยู่ก็มาเล่นได้นะครับสี่ร้อยห้าสิบ แต้มนะครับตัวนี้เท้า สี่ห้า นะครับถนัดเท้าขวา นะครับความเร็วดีนะครับก็ถือว่าไม่แย่นะหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ก็ถือว่าเยอะนะสำหรับกลางรุกเนาะแล้วก็เรื่องการจบสกอร์นะของเวียตเนี่ยก็ใช้ได้ไม่แย่เลยนะ ก็เรื่องคุณสมบัตินะครับมียิงไกล playmaker นะยิงปั่นโค้ง work rate เป็นสูงปานกลางนะครับค่าพลังงานด้านในของเวียตเนี่ยคือเรื่องของการเลี้ยงบอลนะครับคือจุดเด่นแล้วก็อย่างที่สองคือเรื่องการส่งบอลนะครับก็เป็นตัวหนึ่งเลยที่สองอย่างนี้ทำได้ดีมากๆนะครับการเลี้ยงบอลแล้วก็การส่งบอลนะครับ ประมาณนี้นะสำหรับเวียดนะครับ สี่ร้อยห้าสิบ แต้มเท่านั้นนะครับ ก็มาเล่นได้นะ ก็เดี๋ยวมาดูฝั่งแต้มเยอะบ้างนะทุกคนก็คือมากกว่า ห้าร้อย แต้มนะทุกคนจะมีตัวไหนบ้างนะตัวแรกนะที่ผมให้เลยนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของฟานเดเวนนะครับตัวนี้นะทุกคนมาเล่นได้นะแปดร้อย แต้มถือว่าคุ้มเลยนะครับได้ โอ วี อาร์ ถึง หนึ่งร้อยสิบสอง นะครับตัวนี้แลกแปดร้อย แต้มก็ถือว่าคุ้มนะครับความเร็วดีนะครับเรื่องการตั้งรับอะไรเงี้ยใช้ได้เลยเป็นตัวที่สไตล์แบบดักบอลนะใครที่หาแบบกองหลังอยู่มีแต้มประมาณ แปดร้อย แต้มก็มาเล่นได้นะครับ ถามว่าตัวนี้กับสตัมป์เลือกใครดี ใครที่ไม่ได้สน over นะครับอยากประหยัดแต้มก็มาเล่นฟันเดเวนได้นะเพราะว่าแลกแค่ แปดร้อย แต้มเท่านั้นนะครับตัวนี้ก็คุณสมบัตินะมีเน้น tackle นะครับ work rate เป็นสูงปานกลางเนาะก็จะเป็น work rate แบบมันจะเป็นตัวแบบว่าดุดันหน่อยแบบเหมือนประมาณว่ามันจะ ไม่ได้แบบว่าเป็นตัวดักบอลขนาดนั้นนะสำหรับฟันเดเวนเนาะเพราะว่า work rate เนี่ยจะเป็นสูงปานกลางผมรู้สึกว่าปกติแล้วกองหลังเนี่ยมันต้องเป็นต่ำสูงนะครับ ไม่มันไม่ควรเป็นสูงต่ำเอ้ยมันไม่ควรเป็นสูงปานกลางนะครับแต่ว่าตัวนี้ผมก็แนะนำนะเพราะว่าอะไรใครที่ชอบเล่นสไตล์แบบว่าแบบดุๆหน่อยนะ ตัวนี้เล่นได้นะเพราะว่าแต่ว่าเราต้องคุมดีๆหน่อยนะตัวนี้ผมรู้สึกว่า เอ ไอ มันจะไม่รู้ว่าแปลกๆเหมือนตัวก่อนหน้านี้หรือเปล่านะครับ ก็เป็นว่าน่าสนใจอยู่นะตัวนี้ก็ไปลองกันได้นะครับแปดร้อยแต้มเท่านั้นนะสำหรับฟันเดเวนก็ถ้าว่ามามีเสียงฝนเข้ามาก็ขออภัยด้วยนะทุกคนเพราะว่าตอนนี้ฝนตกหนักมากๆนะทุกคนก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวมาดูกันต่อเลยนะตัวที่สองผมก็ใช้เป็นตัวของปีแรดนะครับตัวนี้ปีแรดเนี่ยสามารถเอาไปยืนเป็น แอล ดับเบิลยู ได้นะครับ นี่เลยนะทุกคนสามารถเอาไปยืนเป็น แอล ดับเบิลยู ได้ผมรู้สึกว่าเออมันก็น่าเล่นเหมือนกันนะครับส่วนสูงเนี่ยหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดนะครับก็ ใช้ได้นะครับไม่แย่ แต่ว่าเรื่องของ speed ต้นเนี่ยอาจจะไม่ได้จี๊ดนะทุกคนเพราะว่ามันหนักตูดนะพูดง่ายๆเลยพูดตรงๆนะครับ ก็ตัวนี้นะทุกคนพลังงานด้านในก็ถือว่า ใช้ได้นะทุกคนการยิงการจบสกอร์ของปีแรเนี่ยอาจจะไม่ได้ดีเดย์มากนักนะเท่าไหร่นะทุกคนแต่ว่าปีแรเนี่ยก็จะเหมาะกับเรื่องของอ่าการเลี้ยงบอลการควบคุมบอลมากกว่านะตัวนี้นะครับเรื่องของอ่า คุณสมบัตินะครับของปีแรมีเหนือชั้นยิงปั่นโค้ง work rate เป็นสูงปานกลางนะครับตัวนี้ก็เล่นได้นะหกร้อยสิบแต้มสามารถไปยืนเป็น แอล เอ็ม ได้ด้วยแล้วก็เป็น แอล ดับเบิลยู ได้ด้วยเช่นกันนะครับหกร้อยสิบแต้มนะใครที่อยากประหยัดนะไม่ได้แบบว่าส่วน over แต่อยากประหยัด ตัวนี้เล่นได้นะครับ ตัวต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของเทนนะครับเทนอเล็กซานเดอร์โนเนี่ยแหละนะทุกคนที่ย้ายไปมาดริดนะครับตัวนี้ก็เล่นได้เช่นกันนะครับเพราะว่าเป็นตัวที่ความเร็วดีนะครับถามว่าทำไม ตัวนี้เทนเนี่ยกับฟิมปงเนี่ย โอ วี อาร์ เท่ากันแต้มเท่ากันแปดร้อยแต้มเท่ากันทำไมผม ก็ยังเชียร์เป็นเทนอยู่ดีนะครับเพราะว่าเทนเนี่ย เอ ไอ ดีกว่าฟิมปงแน่นอนนะครับเพราะว่าผมเรื่องฟิมปองแล้วเนี่ยไม่รู้เป็นเพราะผมหรือเปล่าเพราะว่าผมเล่นมาแล้วเนี่ย ไม่เคยเข้ามือเลยสักครั้งเพราะว่าเล่นทีไรหลังรั่วตลอดนะก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับแต่ว่าผมเชียร์เป็นเทนมากกว่านะครับไม่ว่าจะเป็นฟิมปงด้วยเรื่องของความเร็วเนี่ยดีกว่าก็จริงนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบสามเนาะแต่ว่าเรื่องของ เอ ไอ นะผมก็ยังเป็นเชียร์เทนอยู่ดีนะครับเพราะว่าเรื่องของ skill หรือว่าอาคุณสมบัติของเขาเนี่ยเขาให้มาเยอะนะครับมี playmaker ยิงไกลมีส่งไกลนะครับมีพยายามเตะลูกข้างสนามก่อนนะ เรื่องของ stat ต่างๆ นานาก็ถือว่าไม่แย่เลยนะครับใช้ได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับเทนแลกแค่ แปดร้อย แต้มเท่านั้นผมเชียร์เป็นเทนนะครับตัวต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของสตัมนะครับ ตัวนี้ก็ใครที่ ชอบสตัมอยู่แล้ว หรือว่าเล่นสตัมเป็นหลักนะทุกคนรอตัวนี้มานานชอบเป็นการส่วนตัวนะครับไม่ควรพลาดกันนะครับตัวนี้การตั้งรับ ร้อยสามสิบหก นะสภาพร่างกาย ร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับตัวนี้ไม่มีพลังแฝงนะสำหรับตัวนี้ work rate เป็นต่ำสูงนะสไตล์ดักบอลชัวชัวร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับตัวนี้ค่าพลังงานนะครับของเขาเนี่ยก็ถือว่าแจ่มจากเมืองพิจิตรเลยนะครับตัวนี้ก็กันหม่งนะร้อยยี่สิบสี่ เรื่องของการ tackle แบบยืน ร้อยสามสิบหก นะครับความแข็งแรงความก้าวร้าวสตัมเนี่ยค่อนข้างที่จะดุดันเลยนะคือแบบชนกระจุยนะทุกคนใครเข้ามาพรวดพลาดโดนแน่นอนนะครับตัวนี้ก็ประมาณนี้นะสำหรับสตัมนะ หนึ่งพัน แต้มนะใครที่ชอบอยู่เป็นการส่วนตัวนะจัดได้เลยนะครับตัวนี้ไม่ว่ากันนะครับตัวต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของเอ็มปักเป้นะหรือว่าประธานเป้ของเรานะตัวนี้ก็ โอ วี อาร์ ร้อยสิบสาม นะแลก หนึ่งพันห้าร้อย แต้มนะครับตัวนี้ก็เอาเป็นว่าใครที่ชอบดีกว่า จริงๆมันมีคนชอบจริงๆนะทุกคนนะคือชอบหรือว่ารอตัวนี้มาก็ แลกเลยนะไม่ไม่ว่ากันนะครับ แต่ว่าใครที่แบบว่าไม่ได้ขนาดนั้นนะก็ จริงๆก็อยากให้รอสัปดาห์ที่สี่นะเผื่อมีตัวอะไรที่มันหลุดๆมานะครับเอ็มบัปเป้เนี่ยผมก็ รู้สึกว่ามันก็เล่นได้แหละนะทุกคนก็มีมันก็สามารถเอาไปยืนเป็นตำแหน่งนี้ได้ด้วยนะ เอส ที ก็คือกองหน้าได้แหละนะทุกคนเอาไปยืนได้ครับ แต่ว่าตัวนี้นะทุกคนก็เอ็มบัปเป้เนี่ยเล่นได้นะทุกคนเพราะว่าเท้าของเขาเนี่ยสี่ห้านะแล้วก็เรื่องความเร็วของเขาเนี่ยดีนะครับแต่ว่าเรื่องของ speed ต้นอาจจะไม่ได้แบบปี๊ดปาร์สักเท่าไหร่นะทุกคนหมายว่าถ้ามีรันเวย์เขาวิ่งเนี่ยผมมองว่า เอาเรื่องนะตัวนี้วิ่งตามไม่ทันแน่นอนนะครับน่าสนใจนะครับสำหรับเอ็มบัปเป้นะ หนึ่งพันห้าร้อย แต้มขอคนที่ชอบจริงๆนะครับแบบชอบหรือหลงไหลจริงๆนะครับหรือว่าเป็นแฟนมาดริดนะครับ ไม่ว่าไม่ว่ากันเลยนะครับตัวนี้เล่นได้มียิงบันโค้งนะครับมียิงไกลนะสำหรับเอ็มบัปเป้นะสำหรับเรื่องของพลังแฝงนะครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับเอ็มบัปเป้ หนึ่งพันห้าร้อย แต้มนะมาเล่นได้นะครับตัวต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของอองลีอองลีจริงๆผมไม่ค่อยแนะนำสักเท่าไหร่นะทุกคนเพราะว่า ถ้าจะเล่นอองลีนะทุกคน กองหน้าแบบนี้นะทุกคนผมมองว่าไปเล่นเอโต้ดีกว่านะซามูเอลเอโต้ทุกคนสัปดาห์ที่สองนะครับแลก หนึ่งพันห้าร้อย แต้มเช่นกันนะ ก็ ผมรู้สึกว่า เอโต้มันจะได้เรื่องของความคล่องตัวมากกว่าอองลีนะแต่ว่า จะมีคนประเภทที่ชอบอองลีเป็นการส่วนตัวนะถ้าชอบเป็นการส่วนตัวเนี่ยผมห้ามไม่ได้อยู่แล้วเนาะก็เอาเป็นว่าให้คนกลุ่มนั้นเขา แลกไปนะทุกคนแต่ว่าถ้าแบบเอ้ยเราไม่ได้ขนาดนั้นอะไรเงี้ยก็ผมมองว่าถ้าเราจะเล่นกองหน้าเนี่ยเอาไป เล่นจริงๆเนี่ยไปแลกอองลีอ่าไปแลกเอโต้ดีกว่านะ ก็ประมาณนี้นะสำหรับอ่า ก็คืออองลีเนี่ยแนะนำคนที่ชอบจริงๆ สามารถแลกได้ แต่ว่าคนที่ไม่ได้ชอบขนาดนั้น หรือว่าไม่ได้แบบน่าสนใจอะไรขนาดนั้นก็ ไปแลกเป็นเอโต้ดีกว่า อันนี้ในมุมผมนะผมเชียร์เพราะว่าเอโต้เนี่ยมันได้เรื่องของความคล่องตัวมากกว่าอยู่แล้วนะทุกคนเพราะว่าตัวเล็กนะครับอองลีเนี่ยตัวใหญ่นะก็ประมาณนี้นะครับ ตัวต่อมานะก็จะเป็นในส่วนของโรดี้นะหรือว่ากลางรับของเรานั่นเองก็ใครที่มีนะครับ หรือว่าใครที่ยังไม่ได้แลก ซี ดี เอ็ม ไว้ก็คือพวกเปอร์ตีอะไรพวกนี้เปอร์ตีแปดร้อยแต้มเนาะทุกคนก็ใครที่แลกเปอร์ตีไปแล้วรู้สึกว่าเอ้ยอยากอยากอยากได้โรดี้อีก ก็แลกได้นะทุกคนเอาเปอร์ตีไปยืมใน แอล บี นะครับ เอาไปยืนได้เลยนะ ผมรู้สึกว่า แอล บี เปอร์ตีเนี่ยเก่งนะครับใช้ได้เลยนะโรดี้เนี่ยก็เป็นตัวที่กลางรับถือว่าเป็นตัวที่หนักแน่นนะครับ ตัวใหญ่แล้วก็ค่อนข้างได้เก่งเลยนะครับเป็นตัวดักบอลได้ดีมากๆ work rate เป็นต่ำสูงอ่ะขออภัยครับ work rate เป็นปานกลางสูงนะ playmaker นะครับยิงไกลส่งลูกไกลด้วยนะสำหรับเรื่องของพลังแฝงนะครับค่าพลังของโรดี้เนี่ยคือเรื่องของความแข็งแรงนะครับร้อยสามสิบห้าการในเกินแบบยืนร้อยสี่สิบสี่นะครับถือว่าโอเคมากๆใช้ได้เลยนะตัวนี้ ถือว่าแจ่ม โคตรจะสุดนะทุกคนคือคุ้มอ่ะคุ้มจริงๆนะสำหรับตัวนี้นะครับก็ประมาณนี้นะสำหรับนักเตะที่ควรแลกนะครับในสัปดาห์ที่สามนะครับก็จะเป็นในส่วนของโรดี้นะครับเอ็มบัปเป้สตัมนะครับเทนปีแลสฟันเดอร์เวนนะครับเวียต โตนาลี่นะครับอัลวาเรส เคอร์เคสนะครับมูโนสมูนอสอะไรพวกนี้นะทุกคนแล้วก็ริชาริสันนะครับตัวนี้ก็ประมาณนี้นะสำหรับการแนะนำนักเตะที่น่าแลกในสัปดาห์ที่สามนะทุกคนก็ถ้าหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับแล้วก็คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็เดี๋ยวไปดูกันในวันพรุ่งนี้นะครับว่าผมจะลงคลิปอะไรก็เดี๋ยวติดตามกันต่อไปนะสำหรับคลิปวันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้ถ้าว่าท่านผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะนักเตะที่ผมไม่ได้พูดถึงอะไรเงี้ยหรือว่าเอ้ยพี่ตัวนี้แม่งดีนะผมเล่นมาแล้วผมแลกมาแล้วมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้กันได้นะครับก็เป็นว่าประมาณนี้นะสำหรับคลิปวันนี้นะก็เดี๋ยวเจอกันใหม่นะ